อาบน้ำครับผมเย็นๆนะครับ อาบน้ำเย็นๆอ่าที่ศูนย์อปพรตำบลโพนทัน อำเภอคำเขื่อนแก้วครับ จังหวัดยโสธร ชุ่มฉ่ำเย็นสบายครับผม จะได้เวลาแห่แล้ว อ่า ถ่ายรูปครับผม
พายงามกำลังแต่งตัวนะคะ กำลังจะออกแห่งานค่ะ แต่ต้องแต่งตัวก่อนนะคะ พอมาอยู่ด้านล่างค่ะ เหลือแค่พี่พายงาม คนมาดูเยอะแยะเลยค่ะ เรากำลังจะไปแห่งานที่วัดนะคะ ไหนเนาะพี่มงคล พี่มงคลอยู่นี่แล้วค่ะ กำลังจะขึ้นรถ อ๋อ นี่ค่ะพี่พายงาม กำลังแต่งตัวกำลังจะเสร็จนะคะ แม่แม่ท่านใดที่อยากมาหาพายงามก็มาได้นะคะ แต่งตัวกำลังจะเสร็จแล้วค่ะกำลังเอาที่นั่งมาไว้บนหลัง พี่พายงามเนาะค่ะ แม่แม่ท่านใดที่อยากมาขี่หลังน้องก็มาขี่ได้นะคะ วันนี้พายงามก็แต่งตัวสีส้มนะคะ หน้าแดงแดง นะคะแม่แม่ คนดูก็มาเยอะมากเลยค่ะ เอานั่งเอาที่นั่งมาใส่หลังพี่พายงามเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นคือคนโยนนะคะคือคนขับรถสิบล้อของเรานั่นเองค่ะ นี่ค่ะพ่อใหม่ เราก็ต้องไปแห่นะคะ นี่ค่ะพ่อไม้ พ่อไม้พ่อไม้ พ่อไม้ไปแห่ที่ไหนเหรอคะ
อ๋อแห่ แห่ที่นี่แหละค่ะ อะไรนะ
ไปแห่ที่ไหน
แห่ที่นี่แหละค่ะ
<laughs>
บ้านพลทันค่ะ
นี่นะคะพี่พายงามกำลังแต่งตัวเสริมหล่อนะคะ นั่นค่ะพี่มงคล
ไอ้แว่นย้อนให้พระหนึ่ง
อื ม
แว่นละ ใส่แว่น ตอนนี้ก็จะเริ่มแห่แล้วนะครับผม เจ้าภาพก็ขอขึ้นนั่งไปที่วัดนะครับ ไปรับ ท่านพระครูนะครับ แล้วก็แห่ออกมาจากวัดก็แห่รอบหมู่บ้านนะครับผม สิริมงคลนะครับ อ่า
เขาวัดไปหาพระครูได้หวานเด้อพระครูท่านเอกท่านโทษ